อะไรกินดี มีใครเคยทานดิบบ้างไหมผัก
ก็จะทานสดๆ
เราจะมาทำน้ำพริกแคบหมูกันนะคะน้ำพริกแคบหมูนะคะใส่นี่ค่ะมะขามมะขาม
สตอ
แล้วนี่นะถั่วพลูแล้วก็ผักสดอีกหลากหลายชนิดเรามาดูกันว่าน้ำ นี่สากกระโปงเข้ามานะคะเดี๋ยวเราเตรียมวัตถุดิบกันดีกว่านะว่าเราจะใส่อะไรกันบ้างนะคะทุกคน พริก ใส่ประมาณสามเปรี้ยวมากใส่มากชอบเปรี้ยวน้อยใส่น้อยนะคะแล้วแต่เราไม่มีสูตรที่เฉพาะนะคะ เกลือป่นค่ะ ผงนัวนะคะทุกคน ตำเลยค่ะทุกคน เราตำน้ำพริกมะขามเนี่ยมันจะมีน้ำกระเด็นนะทุกคนวิธีก็คือใส่หมูลงไปได้เลยค่ะเราใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะมากน้อยแล้วแต่อีกนะคะ กินกับปลาทูทอด นะคะเดี๋ยวเราจะ แคบหมูมะขามลงไปเลยนะคะ เปิดไฟเบาๆก่อนนะไม่งั้นมันกระเด็นนะทุกคน แล้วก็ไปผัด ใส่ปลาร้าลงไปด้วยนิดนึงนะคะเพื่อความหอม ไม่เยอะนะคะกะปินะคะถ้าใครไม่ชอบกะปิก็ใส่ปลาร้าถ้าใครไม่ชอบปลาร้าก็ใส่กะปิลงไป ใส่ถ้วยนะคะ มาทานกันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้าวสวยแล้วกันนะว่าเสร็จหรือยังนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะร้อนๆเลย นี่เราใส่สตอด้วยนะคะ ทานกับสตอนะคะ ว้าว นี่ค่ะ อืม ใครเคยกินบ้างคะ อร่อยมากนะ เราเคยกินครั้งแรก ร้านแถวศรีนครินทร์เราจำได้ เขาก็กินกับน้ำพริกกะปิค่ะ เป็นอาหารใต้นะคะ น้ำพริกกะปิแกงใต้ น้ำพริกแคบหมูมะขาม ผัด ใครไม่เคยลองลองดูนะคะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปแต่ถ้าใครไม่ใส่ไม่ไม่ชอบหวานก็ใส่สูตรเหมือนสูตรเราเนี่ยค่ะไม่หวานเลยอร่อยค่ะ